เมื่อตอนปีหกหนึ่งอะค่ะ ได้เกิดอุบัติเหตุถูกรถ รถยนต์นะคะชนท้ายมอเตอร์ไซค์ทำให้แม่กับน้อง ก็ป่วยอยู่บ่อยๆอะค่ะ ก็คือ
น้องนี่คือลูกคนคน
ลูกคนเล็กค่ะ
อ๋อ
เป็นน้องผู้ชาย ก็คือเขากะโหลกศีรษะร้าว ค่ะ แล้วก็มีมีมีแตกยุบตรงข้าง ข้างซ้าย
ตอนนั้นแรงกระแทกส่งผลกระทบอวัยวะส่วนไหนของแม่ไปหลัก
สะโพกร้าว เอ็นหัวเข่าฉีกทั้งสองข้าง มีกะโหลกยุบด้วย
หลังจากการเหตุการณ์ครั้งนั้น ใช้ร่างกายได้เหมือนเดิมไหมครับ
ไม่เหมือนเดิมค่ะ ก็คือทำทำงานไม่ค่อยได้ จากปกติเคยนั่งเย็บจักรได้ ทั้งวันก็ได้วันละไม่เกินยี่สิบนาที ก็ ปวดปวดมากค่ะ ต้องต้องให้น้องนวดให้ ทุกเย็นอะ
กัปตันครับหลังจากที่กัปตันโดนรถชนมันมีผลกระทบกับสุขภาพน้องกัปตันยังไงบ้างครับ
ก็เล่นกีฬาไม่ค่อยได้ค่ะ
อืมทำไมครับ
ก็ไอ้ตรงตะตุ่มไอ้ตรงเท้านี่แหละว่ามันกระดูกแตก
เห็นบอกกระทบกระเทือนสมองด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะถ้าวิ่งเยอะๆก็จะปวดหัวค่ะ หรือได้รับการสะเทือนก็จะปวดหัวเหมือนกัน
คุณพ่อเสียปุ๊บการหารายได้ใครเป็นกำลังหลักครับ
ก็แม่
ทำอะไรครับตอนนั้น
ก็มีเลี้ยงเลี้ยงเด็กก็คือเป็นลูกสาวของเพื่อนของคุณพ่อเขา เขาต้องไปทำงาน เขาก็เลยเอาเอามาจ้างให้แม่เลี้ยงให้ เย็บผ้าด้วย
ได้เยอะไหมครับรายได้จากการรับจ้างเลี้ยงเด็ก
ได้วันละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็เขาก็จะ ให้เป็นข้าวอะค่ะ แล้วบ้านเขาเลี้ยงไก่เขาก็จะเป็นไข่อะไรมาให้
<laughs> ปกติเลิกเรียนมานี่ กัปตันต้องทำอะไรบ้างครับ
เลิกเรียนมาหนูก็เปลี่ยนชุดแล้วก็มานี่ มาปุ๊บก็เตรียมของก่อไฟแล้วก็เตรียมร้านไว้ให้
แล้วขายถึงถึงกี่โมงครับ
ถ้าขายไม่หมดก็เก็บร้านประมาณสองทุ่ม
แล้วการขายลูกชิ้นเป็นไงขายดีไหม
บางวันก็ขายไม่ได้ค่ะ บางวันก็ขายได้แค่ทุน บางวันก็ได้มั่งร้อยสองร้อย
เขามีจิตใจที่เข้มแข็งอะแข็งแกร่งนะคะในการที่จะเอาชนะความยากลำบากด้วยตัวเขาเองก่อนเขาว่าเป็นเด็กดีช่วยเหลือในการที่จะหากำลังทรัพย์มาจุนเจือครอบครัวแล้วก็ใช้เวลาที่เขามีหลังเลิกเรียนเป็นประโยชน์
แม่ครับวันนี้เป็นไงครับขายดีไหมครับ
ขายไม่ค่อยได้ค่ะ
โอ้เหลือเหลือเยอะเลยวันนี้ปกติของเหลือเยอะนี่เราทำไงครับ
เอากลับไปกินที่บ้าน
กินกันสามคนเนี่ยฮะ
ค่ะ
บ่อยไหมครับ
บ่อย
ส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายในครอบครัวเพียงพอไหมครับ
ยังพอค่ะ แต่บางครั้งก็ไม่พอค่ะ
เหรอ
ก็อด
จริงเหรอ
<laughs>
คำว่าอดนี่คือยังไงครับ
ไม่กินข้าวค่ะ
มีโรคมาเพิ่มอีก จากเดิมมีธาลัสซีเมียกับไวรัสตับอักเสบบี ตอนนี้มีโรคเบาหวานเข้ามาอีกหนึ่งโรค ได้ความดันมาอีก แล้วก็ที่หนักสุดก็คือเบาหวานขึ้นตาแล้วด้วย
พูดถึงอนาคตบ้างตอนนี้ก็คือสภาพ รายได้ของครอบครัวที่มันมันมันน้อยมากๆถึงกับไม่เพียงพอกับการใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
เรามองอนาคตหรือมีความกังวลใจกับอนาคตของน้องยังไงบ้างไหมครับ
ก็กลัวจะไม่มีเงินส่งเขาเรียนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่บ้านของตัวเอง เป็นบ้านของของน้องสาวพ่อเขา ที่พ่อเขาเสียไปแล้ว
ตอนนี้หนูยังเด็กมากเลย หนูเริ่มมีความคิดหรือยังว่าโตขึ้นหนูอยากทำอะไร
ตอนแรกอยากเป็นหมอค่ะ แต่ว่า อื้อฮือ ก็ไม่รู้จะเรียนไหวไหม
เราติดตรงไหนฮะ
การเงินค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นหมอครับ
อยากได้สวัสดิการมารักษาแม่กับน้องค่ะ ห่วงแม่ค่ะ เพราะแม่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง รักแม่มาก ก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
ตอนนี้หนูยังอายุสิบสามสิบสี่ก็ถือว่ายังเด็กมาก และเส้นทางชีวิตก็ยังอีกไกล เป้าหมายสูงสุดของหนูคืออยากทำอะไรครับ
อยากมีงานทำดีๆค่ะ แล้วก็มาเลี้ยงแม่กับน้องค่ะ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา